Hi everyone, my name's i Suthila Yensam. I'm your English teacher. ฮ huh? ะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องใหม่กันจะเรื่องอะไรดีนะ There are a lot of people in Bangkok, but there are a few parks. There are a lot of people in Bangkok. But the r are e few parks ประโยคเริ่มจะยาวขึ้นแล้วนะคะเราจะเริ่มพูดให้มันยาวขึ้นแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพูดประโยคได้ยาวๆเราก็ต้องพูดประโยคสั้นๆให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเรียนกันทีละขั้นว่าทำอย่างไรนะเราถึงจะพูดได้ประโยคยาวๆไปเรียนกันเลยค่ะ เอาทวนของเดิมนะคะ verb to have เราจำได้เนาะ verb to have แปลว่ามีใช่ไหมลูกอา่ามี2ตัวที่คุณครูเคยสอนมี has แต่งประโยคว่าไงอาก็หาประธานมา1ตัวนะคะ robert has a car robert has a car เ robert เป็นชื่อคนถ้าเป็นสรรพนามก็คือผู้ชายถูกไหมก็คือ he นั่นเองเพป็ะน,นั้น he เราเลือกใช้กับ has นะโรเบิร์ตมีรถยนต์หนึ่งคันทีนี้นอกจาก has แล้วเนี่ยมันก็มีอีกตัวหนึ่งออกเสียงว่า have have นะคุณครูออกให้ชัดเจนนะคะแต่เวลาพูดเราไม่เราไม่ต้องออกเสียงว่า have นะให้รู้ว่าเสียงท้ายมันออก have have นะแล้วเราก็มาแต่งประโยคกันนะ we have a big house We have a big house. พวกเรามีบ้านหลังโตทีเดียวอันนี้เรื่องของ verb to have นะเราเรียนกันไปแล้วนี้วันนี้เมื่อกี้จัวหัวข้อว่า There are a lot of people. There are a few parks ใช่ไหมคะมาดูกันว่ามันคืออะไร There are a lot of people in Bangkok. there are a lot of people in bangkok there are ในที่นี้มีความหมายเหมือนกับ verb to have เลยลูกแปลว่ามีนะคะมีผู้คนมากมายในกรุงเทพอีกหนึ่งประโยคค่ะ there are a few parks there are a few parks มีสวนสธนาธารณะสองสามแห่งมีน้อยอะคะ่ะทีนี้คุณครูก็จะทำให้มันยาวขึ้นพูดให้ยาวขึ้น คุณครูก็จะเอาสองประโยคเนี้ยมาบวกกันลงมาดูนะคะคุณครูทำอย่างไรยังคนเห็น there are อยู่นะก็เริ่มที่ประโยคแรกเลยค่ะ there are a lot of people in Bangkok นะคะ but there are a few parks there are a lot of people in Bangkok but there are a few parks นั่นเองก็จะเห็นว่าครูก็เอาสองประโยคเนี่ยมาต่อกันเลยค่ะเออนิดนึงประโยคอย่าลืมนะสังเกตยังไงประโยคขึ้นต้นด้วยฟูลอ่ขลอา,า,าอนะออขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็จบด้วยฟูลสต็อปรู้ความหมายว่าใครทําอะไรที่ไหนนะประโยคที่2ก็เหมือนกันขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ตัวทีพิมพ์ใหญ่แล้วก็จบด้วยฟูลสต็อปให้ให้ข้อมูลเราว่ามันมีอะไรมันทําอะไรคือให ข้อมูลแล้วเราสามารถรู้ความได้สื่อความได้เราเรียกว่าประโยคนั้น2ประโยคเนี้ยมารวมกันทำอย่างไรเอ่ยคุณครูก็เอา2ประโยคเนี้ยมารวมกันเลย There are a lot of people in Bangkok แล้วก็มี but หน้าตาใหม่ๆมาตัวหนึง่งแล้วก็ there are a few p a r k s ซึ่งเป็นส่วนของประโยคที่2แต่สังเกตนะ There ประโยคที่2มันไม่ได้ขึ้นต้นประโยคแล้วมันเป็นตัวเล็กแล้วค่ะ ทีนี้ไอ้บคืออะไรข้อความแรกบอกว่านะประโยคแรกบอกว่ามีผู้คนมากมายในกรุงเทพแล้วประโยคที่2บอกว่ามีสวนสาธรารณะน้อยแห่งนี่ข้อความมันดูขัดแย้งกันเนาะมีคนเยอะแต่สวนสาธรารณะสวนพักผ่อนน้อยครูก็เลยเอา b ัตมาเชื่อมมาเชื่อมประโยคนะก็แปลความว่ามี ผู้คนมากมายในกรุงเทพแตนะ่มีส่วนสาธารนณะน้อยแห่งนะครับ but ให้ความหมายว่าแต่ค่ะนะให้ทราบไปก่อนเนะเรายังไม่ต้องมาอะไรมากนะให้รู้ว่า,วาประโยคมันยาวขึ้นนะเราทําได้โดยวิธีหาตัวมาเชื่อมคําค่ะนี้เราให้ความสนใจกับ verb to be ก่อนเพราะว่าเรายังไม่รู้จัก verb to be ดีเลย นะเด e บวก v e r b to be ค pues nah. ืออะไรนะคะ a ด e ปกติถ้ามันอยู่ตัวโดดโดดเดียวๆนะมันจะให้ความหมายว่าที่นั่น here ที่นี่ there ที่นั่ the น I will go there ฉันจะไปที่นั่น I'm here ฉันอยู่ที่นี่นะถ้า there ความหมายของมันจะแปลว่าที่นั่นที่ที่ไกลตัวผู้พูดออกไปทีนี้ถ้ามันมารวมตัวกับ v e r b to be ซึ่ง v e r b to be ปกติมันให้ความหมายว่าเป็นอยู่คือนะ verb to be ก็เป็นกริยาตัวหนึ่งให้ความหมายว่าเป็นอยู่คือในที่นี้ครูนําเสนอเพียงสองตัวก่อนนะ is กับ are นะคะพอมันมารวมกันระหว่าง h e กับ verb to be มันให้ความหมายเหมือนกับ verb to have เลยค่ะแปลว่ามีค่ะลงมาดูประโยคก,กันนะคะประโยคแรกค่ะ there is a box on the table there is a box on the table เวลาออกเสียงไว,ไว้ก็ isa isa เป็น there is a box on the table อันนี้นักเรียนไปลองฝึกพูดดูนะคะเราจะได้พูดคล่องขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ถนัดก็อ่านทีละตัวไปก่อน there is a box on the table นะสังเกตว่ามีในที่นี้คือมีกล่องกล่องกี่ใบคะ a box นะกล่องหนึ่งใบันนั้นเราเลือกว่า there is นะใช้ there is มีกล่องหนึ่งใบอยู่บนโต๊ะนะคะมาดูประโยคที่สองค่ะ there is some water on the floor there is some water on the floor นะก็มีน้ำจำนวนหนึ่งอยู่บนพื้นน้ำหนักไม่ได้ใช่ไหมคะเราจัดเป็น singular ใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้น there is นะใช้ there is แปลว่ามีน้ำจำนวนหนึ่งอยู่บนพื้นต่อมาประโยคที่3ค่ะ there are a lot of cars on the road there are a lot of cars on the road นะ a lot of cars แปลว่ารถยนต์มากมายนะรถยนต์เป็นนามนับได้เป็น plural ใช้ there are นะ There are a lot of cars on the road มีรถยนต์มากมายอยู่บนท้องถนนเพราะฉะนั้นอ,อันนี้หน้านี้นะคะครูก็ขอสรุปว่า mm hmm. There is แปลว่ามีมีเพียงหนึ่ง There are แปลว่ามีแต่มีมากกว่าหนึ่งนะักเรียนลองท่องดูนะคะ There is แปลว่ามีแต่มีเพียงหนึ่ง นะฉะนั้นกล่องหนึงใบน้ำจำนวน1นึ่ง e are แปลว่ามีแต่มีมากกว่า1อีกรอบนะคะ There is แปลว่ามีมีเพียง1 There are แปลว่ามีแต่มีมากกว่าหนึ่งนรา,า,นะาท่องอย่างนี้ได้เราจะได้จำได้เนาะไปดูที่สไลด์ต่อไปเลยค่ะคุณครูสรุปให้ฟังนะคะข้อแตกต่างระหว่าง verb to have กับ there บวก verb to be มันคืออะไรมันห้ายคาหมายว่ามีเหมือนกันแล้วมันใช้ยังไงมาดู verb to have ก่อนนะถ้าเราใช้ verb to have ที่แปลว่ามีเนี่ยมันต้องระบุว่าใครมีนะต้องระบุประธานค่ะว่าใครมี I, you, there, he, she, it, Linda, a dog, a house อนะ่าฉันมีเธอมีพวกเรามีลินดามีสุนัขมีเนะี่ยต้องระบ,บุเจ้า,าระบ,บุประธานนะคะ แล้วก็มีตัวเลือกให้2ตัวคือ has กับ have เวลาเลือกก็ให้เลือกให้สอดคล้องกับประธานถ้าประธานเป็นกลุ่มพหูพจน์นะเราก็ใช้ have ถ้าประธานเป็นกลุ่มเอก,กพจน์เราก็ใช้ has I have I I ยกเว้นนะคะให้อยู่ในกลุ่มของ plural ด้วย I have จะมีอะไรก็เติมมาค่ะ He has ผู้ชายมีอะไรก็เติมมาค่ะอันนี้คือการใช้ verb to have ก็คือต้องมีประธานเป็นผู้กระทำอาการว่ามีมีอะไรเนาะทีนี้แล้ว that t h e r e is t h e r e are คืออะไรก็คือตรงกันข้ามกับการใช้ verb to have เลยคือไม่ได้ระบุประธานว่าใครมีเพียงแต่บอกว่ามันมีสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ที่นั่นที่นี่นะบอกแค่นี้บอกให้ทราบแค่นี้เพราะนั้น ก็เอาแต่ขึ้นต้นประโยคเลยนะคะจะเป็น t h e r e i s หรือ there are อันนี้ก็อยู่ที่ประธานมีให้เลือก2ตัวนะคะตอนนี้มี i s กับ are อันนี้ก็คือเลือกให้สอดคล้องกับประธานถ้า t h e r e i s ก็เลือกคำนามที่ตามมาเป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ t h e r e i s sand มี s i ายนะทรายนับไม่ได้จัดเป็นนาม singular uncountable noun there are mango e s มะม่วงหลายผลเพราะนั้น plural ใช่ไหมคะนั้น plural เราจะใช้ there a r e there a r e แปลว่ามีแต่มีมากกว่าหนึ่งอลองท่องดูนะ r e is แปลว่ามีมีเพียงหนึ่ง there a r e แปลว่ามีแต่มีมากกว่าหนึ่งโอ้ท่องไว้บางทีการใช้เพลงใช้บทคล้องจองทำนองเนี่ยมันก็จะทำให้เราจำง่ายขึ้นนะคะ นี้เราก็มา exercise กันละค่ะ put is or are in the blanks to make correct sentences put is or are into the blanks to make correct sentences นะก็ให้จับไ้เจ้าตัว is กับ are เนี่ยไปใส่ในช่องว่างเพื่อที่จะทำให้เป็นประโยคที่ถูกต้องค่ะ correct correct แปลว่าถูกต้องค่ะ,อะลองไปฝึกทำดูนะคะเดี๋ยวคุณครูออกเสียงให้ฟังนะคุณจะเติมอะไรระหว่าง i s กับ a r e อย่าลืมท่องนะ the r e i s แปลว่ามีมีแค่หนึ่ง the r แปลว่ามีมีมากกว่าหนึ่ง Number one there a few fish in the jar there a few fish i the jar นะจะบอกว่ามีปลาอยู่สองสาตัวในโถในไหเนี่ยเราจะใช้แต่ is หรือแต่ are number two there a lot of water in the river there a lot of water in the river นะ river แปลว่าแม่น้ำค่ะ number three there some books on the shelf there are some books on the shelf shelf แปลว่าชันนะคะแปลว่าหิงก็ได้ค่ะ number f there are a little cake under the table there are a little cake under the table ข้อนี้ใครทำถูกนะถือว่าคุณเก่งจริงๆนะคะ number five there are only three girls in the party there are only three girls in the party party แปลว่างานเลี้ยงค่ะลองทำดูนะคะทำได้ไหมเอ่ยอลองออกเสียงดูก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็แล้วแต่เราก็เริ่มเรียนรู้มากขึ้นมากขึ้นของเดิมไม่ลืม จะทําให้เราเรียนรู้ได้ไวขึ้นถ้าของเดิมลืมความรู้เดิมที่สอนไปลืมกลับไปดูทบทวนค่ะเราจะเดินแบบขั้นบันไดค่ะคือขั้นที่1เราต้องมีความรู้ก่อนของเดิมต้องรู้ก่อนพอรู้แน่นแล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอีกไม่ช้าไม่นานเราก็จะถึงเป้าหมายค่ะเพราะนั้นเรียนภาษาอังกฤษลืมของเดิมไม่ได้เลยค่ะมันใช้ต่อเนื่องกันเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมไปดูคลิปนะคะแล้วมีปัญหาอะไรก็ ามได้คุยกันได้ค่ะโอเคกูดบาย s ซ e ยูเน็ก t c คลิปบายบาย